โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
โอ้ดูแดดเนาะ ห่อนก็ห่อนเอ้ยบ่อยากอยู่แล้ว
เออทำตามหน้าที่ไม่ต้องคิดมาก โอ้ จะเที่ยงแล้ว ยุทธนา หาที่กลางเปทำกับข้าวกลางวันก่อนดีกว่า
เนี่ยพี่ได้แล้ว
เอาตรงนี้ไหม
ได้แล้วตรงนี้
เอานี่ร่มดี เอาเลยกลางเปแล้ว
ไป
หาที่ทำกับข้าว โอเคได้อะไรมา กินมั้งเนี่ย
เดี๋ยวดูนะพี่โอ้ยมีอะไรบ้างไม่รู้
โอ้ย ไฟลงครัวดูเตรียมแล้วมั้ง
เห็นไหม ไหนน้ำ
อ้าวเราข้าวไม่มีเหรอ
เดี๋ยว ข้าวมีข้าวหลาม
อ๋อเนี่ยเอาดินระเบิดมาด้วยเหรอเนี่ย
อ๋อ
เมนูอะไรเมนูอะไร
นี่
ซีโฟหรือเปล่าเนี่ย
นี่มันระเบิดนี่อ้าวไม่ใช่กะทิกล่อง เอาแล้วไม่มีหม้อไม่มีอะไรเหรอ
หม้อครับ
เอาเข้าแล้วพ่อครัว ไม่เตรียมหม้อมา
หม้อก่อน นี่น้ำ
เรียบร้อยลืมหม้อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาตัดไม้ไผ่ได้เราสบายว่อนได้
โอ้ เอาเลย
ถ้างั้นต้องไปหาตัดไม้ไผ่แล้ว
จัดไปสิ
มันจะเที่ยงแล้วเนี่ย
โอ้ยตัดแป๊บเดียว
โอ้ยังดีนะมีพริกป่นข้าวคั่ว พอได้พอได้ เรางั้นไม่มีหม้อก็ไปตัดไม้ไผ่
ไป
เร็ว ยิ่งเสร็จไวยิ่งกินไวหิวแล้ว
ดูเรื่อง
ได้ไหมต้นไผ่เนี่ย
โอ้
พอได้ไหม
สวยงามพี่
มันไม่มีแล้ว ใหญ่สุดแล้วตรงเนี้ย
จัดการไปใช้หลายๆบ้องเอา
เดี๋ยว ลงมือตัดเลย
ได้
นั่นแหละใช้งานได้แค่นั้นไอ้นู่นมันอ่อน โอเคได้ไม้เรียบร้อย เราก็ประกอบอาหารข้างๆเปแล้วนี่แหละ
กับพี่เจ้าหน้าที่ สำรวจเส้นทางนะครับสองท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วง พักเที่ยงนะครับนะฮะ เราก็จะมาดูพี่ๆเขา ทำอาหารเที่ยงกัน นะครับผมว่าจะเป็นอะไรครับผม ครับ แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่ๆทั้งสองครับ
สวัสดีครับ ต้นตอกหลักไฟ
พี่ต้นตอกหลักควายนะครับนี่ครับเนี่ยตอกอย่างนี้ครับใช้มีดตอก นี่ทำอะไรครับพี่
จะทำ ข้าวเหนียวทำเป็นหลามข้าวเหนียว ปรุงลาบใส่ไปด้วยครับทำลาบหมูครับ
โอ้โหผมเคยกินแต่ข้าวเหนียวแล้วก็ลาบ
วันนี้ลองเลยทีเดียวรวดเดียวเลยครับ ดูว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน
อ๋อ นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าตอกหลักควายเอ้าไม่โดนซะแล้ว คนเสื้อดำเนี่ยครับ
พี่ด้วยครับ
เจ๊รวย อ๋อแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับลุงหัวเอาครับ วันนี้ปวดขี้นะครับ
มั่นใจว่าจะทำอร่อยไหม จะทำกินได้ไหมเนี่ย
ต้องกินได้ครับต้องกินได้
ต้องกินได้นะพี่ใหญ่นะ
ใช่
ต้นตอกหลักควายครับตอนนี้กำลังเตรียมห้างอยู่ ครับก็ ผมก็จะเป็นผู้ช่วยตัดไม้ไผ่ให้ที่เขานะครับเราจะใช้3บั้งนะครับผม
ครับก็เราจะลงมือทำกันแล้วนะครับ ก็จะมีเนื้อหมู ที่ซื้อมา หอมแดง คนอ พริกป่นข้าวคั่ว เราจะใช้ข้าวเหนียวเป็นตัวหลักแต่วันนี้พิเศษหน่อย เราอยาก ทำแบบอารมณ์ เหมือนเรากินข้าวหลาม จะลองใส่กะทิหนึ่งกระบอก กับไม่ใส่กะทิหนึ่งกระบอกดูว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหน
อารมณ์ก็คือ ลาบหลาม
อารมณ์ก็คือลาบหลามครับหลามลาบลาบหลาม
เอาข้าวเหนียวมาเป็นตัวประสาน
เอาข้าวเหนียวมาเป็นตัวหลักตัวประสานกับลาบนะครับ
อ๋อ
คือเบ็ดเสร็จ 2 in 1
2 in 1 แล้วทำไม
ไม่ต้องยุ่งยากครับ
ต้องมีกะทิด้วยพี่
กะทินี้ผมอยากลองครับให้มีอารมณ์แบบข้าวหลามหนองมน
อ๋อ
เผื่อจะมีให้มันมีรสมันหวาน
นะคิดว่ามีความชื้นโดนความร้อนก็คงจะสุกอะไรประมาณนี้นะพี่นะ
ใช่ใช่ ยังไงก็สุกครับ
โอเค
ต่อไปนะครับ ผมก็จะปรุงเครื่องเลยนะครับ แต่สูตรนี้ไม่ใส่มะนาวนะครับเพราะมันยุ่งยากเราไม่เตรียมมาอยู่แล้วเราเอาพอ
เท่าที่มี
เท่าที่มีกินได้อิ่มมีแรงเดินจบ มีพริกป่น มีหอมแดง มีคนอรสต้มยำครับมันก็เหมือนเราใส่มะนาวนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ลาบครับ ไม่ใช่ครับข้าวคั่วครับ
อ๋อจะใส่เลยไหมพี่ใส่เลยไหม
อาจจะคลุกเลยนะครับ
คลุกเลยนะคลุกเลย
เพราะตอนนี้หิวแล้วครับ
ครับคลุกเลยพี่คลุกเลย
ดำเนินการเลยนะครับ
ครับ โอ้โหเนื้อ แดงสดใสมากครับผู้ชมครับ ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว พริกป่นนะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะครับถ้าไม่เผ็ดมาเติมเองข้างนอกครับ
โอ้ โห สูตรนี้คิดได้ไงคิดได้เมื่อกี้
คิดได้เมื่อกี้ครับเพราะว่าน้องมันไม่ยอมเอาหม้อมาคุยกันแล้วมันลืม
โอ้โหเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับเรามาลุ้นกันเนาะ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็ขั้นตอนการบรรจุใส่กระบอกไม้ไผ่
บรรจุครับ สุกไม่สุกยังไงก็ต้องกินครับ
นะครับ
ครับเราจะทำการบรรจุแล้วนะครับกรอกนะครับ
เราจะกรอกขนาดไหนครับพี่
เอา
ต้นตอกละควายครับ
3/4ครับ
3/4ของกระบอกไม้ไผ่นะพี่
ใช่ครับผม
โอ้โหดูสีดิดูสีดิ
แค่นี้พอแล้วครับพอเราต้องเผื่อใส่น้ำด้วยนะครับ
ต้องแน่นๆนะต้องกระแทกกระแทกหน่อยไหม
ได้ครับได้ครับ งั้นกระแทกต้องใส่อีกนิดนึงครับ เดี๋ยวกลัวตากล้องไม่อิ่ม
แน่นปึ๊ก อ๋อ อันนี้แบบดั้งเดิมหรือใส่กะทิครับกระบอกนี้กล่าวว่า
เอาตอนนี้ไม่ใส่นะครับกะทิ
อ๋อ น้ำ ประมาณนี้นะถ้าเยอะหน่อยก็ลิ้นออกได้ไม่ใช่ปัญหานะพี่นะ
ใช่ครับใช่ รับประกันสุกแน่นอน
มาพิงไว้ก่อนไหมมาตากล้องช่วย นี่ครับแบบนี้ครับเราจะพิงไว้ก่อนนะครับผู้ชม เราจะพิงไว้ก่อนนะครับแบบนี้นะครับอันนี้กระบอกที่
ที่สองครับเอาแบบเป็น ใส่กะทิ ลองดูครับลองดู รับประกันท้องไม่เสียครับ
อ้าว ลาบหลามหนองมน
ครับไม่ใช่หนองมึงนะครับหนองมนนะครับ โอเคครับ
โอเค กระบอกที่
กระบอกที่สองครับเดี๋ยวจะหยอดกะทิตอนตั้งไฟนะครับ
อ้าวขอดูหน่อยขอดูด้านในหน่อย โอ้โหสีสดใสเหมือนกัน
สีแจ่มครับสีแจ่ม ต้อง
เหลือใช่ไหมพี่เหลือ
เหลือครับต้องเป็น3กระบอกเลยครับ
ต้องเป็น3กระบอก อ๋อ
ครับเรา
กระบอกไหนกะทิครับ
2กระบอกเลยครับ
โอ้ดูครับผู้ชมครับดูครับ นี่แบบไม่กะทินะครับ โอเคปิดเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ เอาไปพาดกับไฟเลย ครับหลังจากตั้งไฟแล้วเนี่ยประมาณ กี่นาทีกี่ชั่วโมงครับพี่ต้นครับ
ถ้าไฟประมาณนี้ก็น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ
ให้ครึ่งชั่วโมงนะพี่
ครับครับ เพราะไม้ไผ่เรา มันหนาครับ
อ้าว
โอ้ยสวยมากครับเดี๋ยวจะขอความเข้มข้นสักหน่อยนะครับ ทั้งสองกระบอก ที่เป็น ทำเหมือนขลำหนองมนนะครับ โอเคครับ ขอความเข้มข้น ไหม้แล้วเนี่ย
โอ
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่ว้โมงเพราะไม้ไผ่มันหนา
บอกว่าเอาไม่
เอาไม่ไหม้
เอาไม่หรือว่าเอาไม่
อันนี้ พี่ต้นนะพ่อครัวใหญ่ได้เลยใช่ไหมครับพี่
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ไม้มันหนาครับโอ้ สวยงามครับสวยงาม
ถึงไปท่อนเลยพี่
เดี๋ยวต้องถ่ายนะ
นี่ครับผู้ชมครับดูกันเลยครับไอ้ ที่เป็น กะทินะครับ เป็นไงพี่ ไหม้หรือว่าไม่ไหม้
ไม่
ดั้งเดิมนะครับแบบดั้งเดิม อันนี้แบบดั้งเดิมแบบไม่ใส่กะทินะครับแบบไม่ใส่กะทิ นี่แบบกะทิ กระบอกที่สองนะครับ
เรียบร้อย
เป็นไงปีเตอร์คิดว่ากินได้ไหมปีเตอร์
หิวแล้วครับไม่ได้ก็ต้องกินครับ
ไงครับท่าน เจ้าที่สำรวจเส้นทางทั้งสองเป็นไงครับ
น่าจะพออิ่มพอเดินได้นะ3 คน
พอได้กินไหม
พอได้กินครับ
ลาบอะไรนะ หลามลาบ
หลามลาบครับ กินทานด้วยก็โอเคอยู่
ตัวแรก สองชิ้นนี้ไอ้กระบอกเดียวกัน
สองชิ้นนี้ก็บอกเดียวกันครับ
เป็น
ใส่กะทิ
ใส่กะทิ
ตรงนี้ original ใส่น้ำ
ใส่น้ำตัวนี้
กะทิเหมือนกันครับ
กะทิเหมือนกัน
แต่รู้สึกว่าไม่แตกต่างกันเลย
สีไม่แตกต่าง ต้องกินดูครับพี่ ต้นตอกหลับควายครับชิม สองชิ้นแรกดูครับ จังหวะนี้ครับจังหวะนี้
โอ้ยังร้อนอยู่เลยครับเนี่ย โอ้โห ข้าวไม่ดิบ
หยิบเข้าไปหยิบ
ข้าวสุกครับข้าวสุก
ไหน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  โอ้ร้อนร้อนจริงไหม
เป็นไงใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้
ลาบหลามกับภารกิจนี้
เหมือนข้าวหลามเลย
ลาบกับข้าวหลามหลามกินไปพร้อมกันเอาละครับจังหวะนี้
มันร้อนครับมันร้อน
โอ้ยไอขึ้นมาเลย
มันร้อนแต่
แต่ว่ามันอร่อยครับ
มันหิวครับ
นี่ ถ้ามีมะนาวบีบนะครับ จะสุดยอดมาก
เป็นไงพี่ใช้ได้ไหม
โอเคครับ
กับบรรยากาศอย่างนี้นะ
บรรยากาศอย่างนี้ครับ
เอาครับต่อไปปีเตอร์เคครับปีเตอร์เค
อันนี้เหรออันนี้นะ
นี่แบบ original
อันนี้แบบกะทิเหมือนกันครับแบบกะทิเหมือนกัน
อ๋อนี่กะทิครับนี่กะทิ
เป็นไงครับปีเตอร์เค
อืม
หอมไหม
หอม มันหอมกลิ่นไผ่อะ
ถ้าคิดไม่ออกก็เหมือนข้าวจี่ครับ คล้ายกันเลยครับ ข้าวจี่
แต่แน่นกว่า
แต่แน่นกว่า
original นะครับไม่ใส่กะทิครับ
ตัวนี้นะครับไม่ใส่กะทินะครับ
นะพี่
ผมว่ามันนุ่มกว่าเพราะว่า สองตัวใส่กะทิมันใส่ได้น้อย
อ๋อ
และถ้าน้ำเนี่ยมันใส่ได้เยอะ
ครับ
ข้าวจะนุ่มกว่า
แล้วมีรสชาติหมูบ้างไหมนอกจากข้าวจี่แล้ว
มีรสชาติหมูครับแต่ว่า ไม่ออกหวานกะทิ
ไม่ออกหวานกะทิ
เพราะไม่มีกะทิ
โอเค ตกลงสองอันนี่ แบบกะทิกับไม่กะทิอันไหนเหมาะสำหรับ
ก็
สถานการณ์แบบนี้ครับ
ถ้าไม่ยุ่งยากก็คือตัวนี้ครับ เพราะเราไม่ต้องพกกะทิไม่ต้องอะไรอยู่ในป่า
ในป่า
แต่ถ้าใส่กะทิ อร่อยครับ
อร่อย ปีเตอร์เคครับลองบ้างครับปีเตอร์เคลองแบบ original บ้างครับ
อืม
ได้โปรตีนไหม
ได้ครับ มัน
เข้มกว่าเข้มกว่า
คนละอย่างนะ เข้มกว่า
แบบ original เข้มข้นกว่า
ครับ
มันฟูๆกว่าหน่อย
นี่ครับ original ผู้ชมครับสีสันสวยงาม
อร่อยใช่ไหมครับ
ไม่ขี้เหร่ มันน่าจะมี ความเปรี้ยวจาก
มะนาว
ผงปรุงรสหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อใส่คนอต้มยำไป
นะ คนอต้มยำครับผู้ชมครับเลยให้มีรส
คนอต้มยำ
นี่อร่อยครับอร่อย อันนี้แบบกะทินะครับ แบบกะทิมันจะมัน นะพี่นะ
มันแต่ว่าตัวนี้เข้มข้นกว่า
ตัวนี้จะเข้มข้นกว่า เรื่องรสชาตินะมีรสเปรี้ยวเพราะเปรี้ยวคนอแต่
ใช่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  ใช่
อารมณ์ก็คือ ข้าวจี่ ที่มีโปรตีนแล้วก็แน่นหอม
มี มีหมูสับมีเครื่องครบกว่าข้าวจี
ได้รสชาติแบบป่าๆไปอีกแบบ
ใช่ถ้าข้าวจีเนี่ยมันแค่มีไข่อย่างเดียว
ครับใช้ได้เลยครับ
ใช่นะครับ กินแล้วมีแฮง เอาแบบ เฉพาะตัว เพราะเราอุปกรณ์เราไม่มี
ครับอย่าลืมติดตามพิสูจน์ทราบด้วยนะครับ